บทที่ สิบเอ็ด ชะตาชีวิต ยองเป็นเครื่องมือจับปูที่ใช้ได้ผลมาแต่โบราณโบราณจนทุกวันนี้ ยองทำด้วยไม้ไผ่ลำยาว ปักจมลงในพื้นโคลนปากแม่น้ำ โผล่ยอดเหนือผิวน้ำพอจับถนัด ตรงกลางมีตะข่ายขึงแบบเป็นรูปถาดพอวางเหยื่อปลาได้ ครั้นปูได้กลิ่นปลาเน่า ก็จะว่ายน้ำมาเกาะบนยอง แขนขาระเกะระกะของมัน จะพันเกี่ยวติดอยู่บนตาข่ายชาวประมงที่มีประสาทสัมผัสไวก็จะรีบสาวยองขึ้นทันที ถ้าปูดิ้นถี่ๆหนักๆ แน่ละ เตรียมเบิกตากว้างรอได้เลย เพราะคุณจะได้เห็นปูก้ามเขื่องสีดำอมม่วง ขนาดเกือบกิโล กำลังรื้อตาข่ายด้วยท่าทีเกรี้ยวกราด ราวรัฐมนตรีที่ถูกสื่อมวลชนจับได้ว่าคอร์รัปชัน บางทีมนุษย์อาจพูดเข้าข้างตัวเองได้ว่า การกินปูไม่ใช่เรื่องบาปเพราะปูคือหัวขโมยที่แอบมาลักปลาในยองของเขา พวก marketing ในตลาดหุ้น ก็เป็นเช่นเดียวกับชาวประมงประสาทไว ปูคือลูกค้าของเขาและเธอ ในสมองแออัดด้วยบัญชีรายชื่อลูกค้าที่กำลังจะถูกบังคับขาย ปลายนิ้วจ่อรอที่ปุ่มตัวเลข พร้อมที่จะกดนิ้วจิ้ม โทรศัพท์ทันทีที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลง คุณชูธงใช่ไหมคะ หุ้นคุณตกลงมาอีกแล้วค่ะ ช่วยโอนเงินเข้าพอร์ตเพิ่มอีกนะคะ คุณต้องรักษา margin ไว้ มิฉะนั้นจะโดนพอร์ตวันพรุ่งนี้ค่ะ อ๋อเหรอคะ ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ เธอจะพูดตอบโต้ ด้วยประโยคไร้อารมณ์ ดังเช่นเจ้าหน้าที่พูดกับคนไข้ในโรงพยาบาลใหญ่ ชูธงคิดว่าครั้งหนึ่ง ตัวเองเคยเป็นปูดำตัวใหญ่ สามารถยกก้ามใหญ่สีแดงอมม่วง เต็มด้วยพละกำลังขึ้นอวดโอ้ได้โดยไม่ต้องเกรงใคร แต่สองปีมานี้ ขาทั้งแปดได้พันเกี่ยวจมอยู่ในเส้นข่ายใยบาง เพียงเพราะหวังชิ้นปลาเน่าเล็กๆ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถลำลึก เงินสดอันได้มาจากมรดกของบุพการี รถยนต์ของตน บ้านและที่ดินของบรรพบุรุษถูกนำไปค้ำประกันกับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์จนหมดสิ้น มันหายไปพร้อมกับความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในตนเอง ทิ้งไว้เพียงร่างของชายขี้เมาหยำเป วัย สามสิบห้า ที่ดูเหมือน ห้าสิบ ขาดดวงตาสำหรับมองความเป็นจริงในชีวิต สมองถูกเคลือบไว้ด้วยม่านความคิดที่ว่า ถ้ามีโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้ง ถ้ามีเงินทุนอีกสักก้อน ถ้า ถ้าเขาจับทางตลาดหุ้นได้ ความร่ำรวยและชื่อเสียงของตระกูลเก่าแก่แห่งเมืองระนอง ก็จะได้รับการกล่าวถึงอีกครา ถ้าคุณรู้จักยอง คุณก็น่าจะรู้จักเรือผีหลอก มันเป็นเรือแจวลำเล็กๆ ที่พวกประมงนุ้ยบางคนนิยมใช้ นุ้ย ในภาษาระนอง หมายถึงสิ่งเล็กๆ เช่น เรียกเด็กตัวเล็กๆว่าไข่นุ้ย เท่ากับหำน้อยของคนอีสานนั่นเอง ที่กราบด้านซ้ายของเรือผีหลอก จะมีแผ่นสังกะสีหรือไม้ทาสีขาวห้อยระน้ำ ส่วนกราบด้านขวามีตาข่ายกั้นสูง คนหาปลาจะพายเรือช้าๆ ให้กราบด้านซ้ายระไปทางกอสวะริมตลิ่งในคืนข้างแรม เมื่อปลาที่หลบซ่อนในกอไม้ เห็นแผ่นสังกะสีแวบวับ จะตกใจนึกว่าถูกผีหลอก ถ้ามันเชื่อว่าผีมีจริง และกระโดดข้ามเรือ ซึ่งมีตาข่ายขึงรอไว้อีกด้านแล้ว โดยวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลเช่นนี้ เขาก็จะได้ปลามากพอสำหรับท้องหิวโหยที่รออยู่เบื้องหลัง เรือผีหลอกเปรียบได้กับชีวิตมนุษย์ ด้านหนึ่งคือความจริงที่ปวดร้าว อีกด้านเป็นฝันและจินตนาการ ส่วนตาข่ายคืออุปสรรคกั้นขวาง จินตนาการหลอกล่อให้คุณกระโดด แต่ถ้าไม่สูงพอ หัวคุณพลันทิ่มปะทะตาข่าย ตกลงในท้องเรือของชาวประมงที่กระหยิ่มยิ้มรอคอย ปรีชาเป็นชายวัยเดียวกับชูธง และชีวิตของเขาเป็นเช่นแม่น้ำกระบุรี มีขึ้นมีลง พ่อแม่เขาอพยพมาจากสมุทรสาครเมื่อสามสิบปีที่แล้ว สมัยที่ระนองยังสมบูรณ์ด้วยแร่ดีบุกและทรัพยากรทางทะเล อาหารทะเลสดหาได้ง่ายๆด้วยการทอดแห ดักอวนน้ำตื้น ใช้วะจับเคย วางเบ็ดราวจับปลากระเบนตัวเท่ากะละมัง และที่มีชื่อเสียงมากของแม่น้ำกระบุรี คือกุ้งแม่น้ำเป็นๆ แต่เหล่านั้นคืออดีตที่ยากจะหวนกลับมา หากมนุษย์ยังไร้วินัยและตั้งหน้าตั้งตาทำลายธรรมชาติเช่นทุกวันนี้ ปรีชาจำช่วงชีวิตที่ครอบครัวเริ่มตั้งรกรากไม่ได้ เพราะสมัยนั้น เขาเป็นแค่ไข่นุ้ย รู้แต่คำเล่าของพ่อแม่ว่า ทั้งสองระหกระเหินแบบคำที่ว่า ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้จริงๆ ซ้ำยังต้องขี่ช้างอีกค่อนวัน จึงถึงดินแดนฝนแปดแดดสี่ มีแต่ป่าจากแสมและลำพูให้เห็นดาดตา พ่อของปรีชาเป็นชาวประมงอาชีพ พาครอบครัวอพยพมาเพื่อเป็นชาวประมงอาชีพโดยแท้ พ่อรู้ว่าบนยองมีปูโดยอาศัยสัมผัสจากปลายนิ้วที่ก้านยองเหนือน้ำ รู้ว่าปลาออกหากินตอนกี่ยามโดยดูน้ำและเดือนดาว รู้ว่าจะหาโกงกางมาทำลูกประสักตอกเรือได้จากที่ใด พ่อเขาสร้างฐานะได้รวดเร็วเพราะทำประมงอย่างเป็นหลักเป็นฐาน ผิดกับชาวระนองซึ่งส่วนใหญ่เอาดีทางแร่ดีบุก พ่อเป็นคนริเริ่มทำโพงพางดักปลา ดักได้แต่ละครั้งเป็นกอบเป็นกำ เหลือจากขายก็ให้แม่ทำเค็มส่งชุมพร ฝีมือทำกระปิของแม่ขึ้นชื่อในสมัยนั้นเรื่องไม่เค็มและหอมยั่วน้ำลาย จนมีรายได้สามารถส่งลูกชายเข้าเรียนในตัวเมือง และมีเรือประมงขนาดกลางเป็นของตัวเอง โชคชะตาผันผวน พ่อกับแม่เขาหายไปในทะเลครั่งเมื่อเดือนสิงหาคม บ้างก็ว่าคลื่นซัดไปติดพม่า บ้างก็ว่าตายดับเสียแล้ว ปรีชาต้องออกจากโรงเรียนกลางคันทั้งที่เป็นเด็กเรียนดี น้องสาวสองคนถูกย่ารับกลับไปมหาชัย ปรีชาดื้อดึงอยู่รอพ่อแม่ เขาเฝ้าคอยด้วยความหวังและโกรธแค้นทะเลเช่นเดียวกับชูธงโกรธแค้นดัชนีตลาดหลักทรัพย์ เวลาผ่านไปเกือบยี่สิบปีนกเงือกกาหังและลิงแสม หายไปจากเมืองที่สงบและสวยงาม เทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกนำมาใช้แทนที่เรือผีหลอกถึงช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอ่าวไทยมีคลื่นจัดเรือประมงขนาดยี่สิบตันชักแถวข้ามคอคอดกระมาหากินฝั่งอันดามัน เลยพ้นเข้าเขตพม่ามีการลงอวนล้อม อวนลากจับปลาทีละร้อยตัน สินทรัพย์ในทะเลร่อยหรอ ขณะที่ประชากรของระนองไม่ได้ขยายตัวเพิ่มขึ้นสักเท่าใด ตั้งแต่การจากไปของพ่อแม่ ปรีชาก็กลายเป็นคนเก็บกด เขาทำประมงนุ้ยเลี้ยงชีวิตตามลำพัง ไม่ยอมคบหาสมาคมกับใคร โกรธแค้นพระเจ้าและโชคชะตา ที่ทำให้เขาต้องออกจากโรงเรียน เพราะขาดคนส่งเสีย โลกอยุติธรรม คนเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกเทอมกลับต้องลาออกเพราะไม่มีค่าเทอม ผิดกับชูธงเพื่อนร่วมห้องจอมเกเรลูกผู้ดีเก่าเมืองระนองที่ชอบหนีเรียนและแอบจ้างเขาทำการบ้านให้ สมัยที่เป็นนักเรียนปรีชาเคยไปเที่ยวที่บ้านชูธงบ่อยๆ เขานึกอิจฉาโชควาสนาของคนที่เกิดบนกองเงินกองทอง วันหนึ่งเขาเคยให้คำมั่นกับตัวเอง ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้บ้างมนุษย์ทุกคนมีความฝัน คนหยุดฝันคือคนตายแล้วแม้หัวใจยังเต้นอยู่ก็ตามทีปรีชาฝันที่จะได้นั่งเชิดหน้าผยองในรถเก๋งยาวแปดวา คนขับรถนำไปยังบ้านปูนเก่าแต่ดูภูมิฐานแบบผู้ดีเก่าชาวระนองแท้ๆความฝันเพียงแค่นี้ไม่ถือว่าเกินเลยในช่วงนั้นแต่การจากไปของพ่อแม่ได้ทำให้ปรีชา กลายเป็นคนตายที่หัวใจยังเต้นอยู่ เขาใช้เวลาหลายปีอยู่ในโลกแห่งทะเลและขุนเขาตามลำพัง ขณะเพื่อนร่วมห้องคนอื่นๆทยอยไปเรียนต่อที่เมืองหลวงและเมื่อถึงวัยอันควร ปรีชาตัดสินใจอยู่กินกับหญิงพม่าที่หลบหนีเข้าเมือง ที่เขาตั้งชื่อไทยให้ว่าโนรี โนรีเป็นคนเงียบเหมือนสามี ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ซื่อสัตย์ต่อตำแหน่งช้างเท้าหลังเกินคนในละแวกนั้น ทั้งสองมีลูกด้วยกันสองคน การมีเมียพม่ายิ่งทำให้ปรีชาพาครอบครัวแยกตัวออกจากสังคมชนบทเข้าไปอยู่ในป่าลึกของเขาฝาชี ด้วยรู้สึกถึงปมด้อย เขาชดเชยด้วยการทำงานหนักกลับจากทะเลก็ขึ้นเขาถางรกถางพงและในที่สุดก็ได้ที่ดินผืนงามกว่ายี่สิบไร่ในหุบเขาเป็นรางวัลความมุมานะของตน แต่พระพรหมผู้กำหนดชะตาชีวิตที่ผันผวน กลับประทานให้เขากว่านั้นอีกมากชูธงไม่รู้ตัวว่าเงินลงทุนก้อนงามกำลังคืบคลานเข้ามาหาอีกครั้ง บ่ายวันที่อากาศอบอ้าว และชื้นจนเหงื่อไหลรินจากรูขุมขนที่ขมับไรผมและหน้าผากรวมกันเป็นสายย้อยติ๋งติ๋งลงจากปลายคาง นี่คือลักษณะอากาศก่อนฝนตก อันเป็นธรรมชาติของระนอง ในบ้านถือปูนหลังเก่าคร่ำคร่าสไตล์ชิโนปอร์ตุกอน ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผู้ดีทางใต้บนชุดรับแขกไม้มะเกลือโบราณ สิ่งที่ดูทุเรศที่สุดในบ้านหลังนั้นคือตัวเจ้าของบ้านเอง กำลังนั่งจิบวิสกี้ผสมน้ำเปล่าลอยน้ำแข็งสามก้อน เสียงมันกระทบข้างแก้วดังกรุงกริ่งน่ารำคาญ ชายขี้เมามองผ่านบานกระจกออกไป เห็นเมฆฝนครึ้มดำเริ่มระตัวเรียต่ำสัมผัสเทือกตะนาวสี ท้องฟ้าทะมึนและมีแสงแลบแปลบปลาบราวลิ้นงูสีเงินอยู่เหนือหุบเขาไกลโพ้น เขากำลังนั่งรอให้ความสิ้นหวังมาเยือนประตูชีวิตเมื่อครู่นี้ตัวแทนโบรกเกอร์ที่สุราษฎร์ธานี โทรศัพท์มาแจ้งข่าวที่เขารู้ดีอยู่แล้วว่า หุ้นที่เขาเคยฝันว่าจะพุ่งขึ้นไปถึงห้าสิบเจ็ดบาทณวินาทีที่เธอโทรมา มันเหลือแค่สิบสามบาท ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว รวมทั้งเครดิตที่เคยมี เขาจะต้องเอาเงินสดไปเคลียร์บัญชีอย่างช้าภายในสัปดาห์หน้า มิฉะนั้นบ้านหลังเก่าของตระกูล ที่สามารถนับอดีตถอยไปได้หกรัชกาล จะต้องถูกขายทอดตลาดต่อไป ชูธงไม่ได้รู้สึกรู้สมอะไรนักเพราะสมองกำลังมึนงงด้วยฤทธิ์เหล้า เขาครุ่นคิดอย่างหมดหวังถึงอดีตที่ผ่านมา ห้าปีเต็มกับการเก็งกำไรในตลาดหุ้นที่ความละโมบถมไม่เต็ม การตากหน้ายกมือวันทาทั่วสารทิศเพื่อขอยืมเงิน โดยไม่มีสิ่งใดค้ำประกันไม่ผิดกับผู้แทนก่อนเลือกตั้ง เขาคิดถึงการดำรงอยู่ในอนาคตของตนหลังจากบ้านถูกยึดตลอดสองปีที่ผ่านมาชูธงไม่เคยได้กำไรจากการซื้อขายหุ้นแม้แต่บาทเดียว ที่เขาดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะเพื่อนเก่าของตระกูล ได้ช่วยเหลือให้หยิบยืมพอเป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่พอหวานในตลาดหลักทรัพย์อีกต่อไประนองเป็นเมืองเล็ก เมื่อสองร้อยปีก่อน มีเพียงสิบเจ็ดครอบครัวมาตั้งรกรากอยู่ ตระกูลคอซูเจียง คอซิมเจง คอซิมก้อง คอซิมเต็กจนถึงคอซิมบี้ ผู้มีคุณูปการต่อชาวใต้ล้วนมีถิ่นกำเนิดที่นี่ การขยายตัวของประชากรเป็นไปอย่างเชื่องช้าใครทำอะไรเป็นที่รู้กันหมด ดังนั้นความตกต่ำของทายาทคนสุดท้ายในตระกูลเก่าแก่ จึงเป็นที่รู้กันดี แม้แต่เพื่อนเก่าลูกชาวประมงในป่าเขาที่เคยแอบอิจฉาความยิ่งใหญ่ของเขา มีก็แต่ชูธงที่มัวหมกมุ่นกับปัญหาของตนจนไม่รู้ข่าวว่าเพื่อนสนิทในวัยเรียนคนหนึ่ง ถูกกระแสแห่งโชคลาภพัดชีวิตขึ้นสูงสุดเมื่อหลายเดือนมาแล้วเพราะถ้ารู้คงไม่ละเลยการตีสนิททักทายฟื้นความหลังเพื่อหลอกล่อยืมเงิน ดังคำพังเพยจีนที่ว่า ไม่ร้ายไม่มาหา เมื่อครึ่งปีที่แล้วปรีชาได้ถางพงเลยขึ้นไปถึงไหล่เขา ด้วยสองมือที่เคียดแค้นต่อโชคชะตา ด้วยหัวไหล่ที่ปวดร้าว แต่เมื่อดงเถาวัลย์หนาทึบถูกแผ้ว ความต้อยต่ำก็ได้รับการเยียวยา ถ้ำเล็กๆสูงวาครึ่งที่เคลือบด้วยสายแร่สีทองสุกกระจ่างได้ปรากฏแก่สายตา ระนองอุดมด้วยสายแร่ดีบุก คนระนองล้วนเชี่ยวชาญเรื่องทางธรณี สายแร่ทองคำคือความฝันของทุกคน ไม่ต้องรอการพิสูจน์ กลุ่มนักแสวงโชคเจ้าถิ่นผู้มีอิทธิพลในจังหวัดเกลี้ยกล่อมให้ปรีชาขายกรรมสิทธิ์ที่ดินว่างเปล่า ในราคาที่ทำให้โนรีหูอื้อเป็นลมปรีชาพอใจ การซื้อขายทำอย่างเงียบกริบแต่นั่นแหละ ระนองเป็นจังหวัดเล็กที่ประชากรไม่มาก บัดนี้ครอบครัวเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นเศรษฐีใหม่ของเมือง โนรีเลิกทำตัวเป็นช้างเท้าหลัง ชักจูงสามีให้เข้ามาใช้ชีวิตหรูหราแบบคนเมืองเพียงพอแล้วสำหรับสิบห้าปีในดินแดนที่หลบของมิจฉาชีพทั้งไทยพม่า หุบเขาที่มีแต่เสียงลมกระโชกและนกยูงร้องบนยอดยาง เธอหนีมาอยู่เมืองไทยเพราะหวังสิ่งที่ดีกว่า ความศิวิไลและความฟุ่มเฟือย ทำไมเธอต้องเอาความเป็นสาวอันแสนเริงร่ามาทิ้งในหุบเขาประเทศไทยเสียเล่า ช้างบางตัวอาจเดินเอาเท้าหลังไปก่อนก็ได้ไม่ใช่หรือ เหตุนี้เธอจึงค้านเสียงแข็งเมื่อปรีชาคิดจะซื้อที่สวนผืนใหม่ เธอประกาศความปรารถนาที่ช่วยกระตุ้นความฝันในวัยเด็กของเขา จับมันปัดฝุ่นสิ เติมความฝันให้เต็มสิ พระผู้ลิขิตชีวิตได้กักขังพวกเราไว้ในหุบเขาที่แร้งแค้นและยากจน ไกลจากความฝันนานเหลือเกิน ไม่ได้ยินหรือ เงินมากมายในธนาคารกำลังกระซิบนินทากันว่า ชีวิตในหุบเขาช่างน่าเบื่อหน่าย ไร้รสชาติสิ้นดี ปรีชาเห็นด้วยอย่างยิ่ง เมื่อธนบัตรใบละพันจำนวนมากมายที่ยัดเยียดอยู่ในเซฟของธนาคาร พากันร่ำร้องหาทางออก ประหนึ่งนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำที่ไฟกำลังลุกไหม้ เขาจึงประกาศอิสรภาพด้วยการซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเอง เมียและลูก รถคันแรกของครอบครัว ที่ดินผืนใหม่พร้อมบ้านในเมือง ลูกๆได้โรงเรียนใหม่ ของเล่นใหม่ และเพื่อนใหม่ และเมื่อตัดผมโกนเคราขัดผิว นวดหน้าตามคำแนะนำของช่างผู้เชี่ยวชาญที่สุดในจังหวัด สองผัวเมียก็กลายเป็นหนุ่มสาวคู่ใหม่แห่งเมืองระนอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนหัวหน้าครอบครัวกลับพบว่า ทุกสิ่งมันใหม่จนน่าขยะแขยง โดยเฉพาะการเป็นคนรวยใหม่ที่ยังมีเงินระริระริกอยู่ในธนาคาร ปรีชาประดักประเดิดความชื่นชมจอมปลอม แม้ลูกได้เข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นลูกสามล้อถูกหวย แม้เมียจะแต่งหน้าทำผมจากร้านที่ดีที่สุด เธอก็สวยเพราะเป็นพวกพม่าหนีเข้าเมือง เขาจึงทุรนทุรายหาเกียรติภูมิและดิ้นรนซื้อมันด้วยเงินที่เหลืออยู่ และมันเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ชายทั้งสองได้พบกัน ชูธงมองออกไปนอกหน้าต่าง คลับคล้ายจะเห็นรถเก๋งสีดำคันยาว เล่นฝ่าสายฝนอย่างช้าๆมาจอดริมรั้วบ้าน สะดุดตาว่ามันเป็นทรงเดียวกับที่เขาเคยนั่งไปโรงเรียนตอนเด็กประตูรถเปิดออกคนขับรีบลงจากรถกางร่มให้ชายท่าทางภูมิฐานเกินพอดีที่นั่งด้านหลังผู้มาเยือนกดกระดิ่งพอเป็นพิธี แล้วรีบจ้ำตามทางเดินซีเมนต์ผ่านสนามหญ้าเข้ามาหลบฝนใต้ชายคาบ้าน แม้แปลกใจกับแขกไม่คุ้นหน้าเขายังลุกโผเพเปิดประตูต้อนรับการทักทายอย่างห่างเหินเริ่มขึ้น และกลายเป็นสนิทสนมคุ้นเคยทันที ที่รู้จุดประสงค์การมาเยือน โอ้ปรีชานายนี่เอง เราจำได้แล้วเพื่อน ที่พ่อนายมีเหมืองใหญ่ทางกระเปอใช่ไหม เขายิ้มเรี่ยราด สมองอึงอนด้วยคำถาม บ้านนี้ขายเท่าไหร่ ชูธงรินเล่าให้เพื่อนเก่าด้วยมือสั่นเทา ปีติจนน้ำตาคลอเบ้าโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วย เงินก้อนใหม่สำหรับแก้มือ นี่แหละนะคนมีโชค บทจะได้ก็ได้โดยไม่ต้องขยับตัวการเจรจาระหว่างชายที่มีใบหน้าเรียบเฉยคล้ายอนุสาวรีย์ กับชายขี้เมา ดูเหมือนจะง่ายในตอนเริ่มต้น แต่ทวีความยุ่งยากในตอนหลัง เดี๋ยวนี้เรารวย มีเงินเยอะ แต่นั่นแหละเพื่อนเอ๋ย เราควรเจรจากันประเด็นเดียว โดยไม่ลดเลี้ยวไปถึงการกู้ยืมเงิน เราต้องการซื้อบ้านหลังนี้ และนายต้องการขายหรือไม่ ถ้านายไม่ขาย ได้ข่าวว่าธนาคารจะมายึดขายทอดตลาดเร็วๆนี้ไม่ใช่หรือ เป็นเรื่องน่าอับอายที่ชื่อเสียงของตระกูลต้องจบลงด้วยการประมูลแต่ถ้านายยินดีขาย เราจะจ่ายหนี้สินแทนให้ทั้งหมดในวันโอนบ้านแถมด้วยเงินตั้งตัวที่น่าพอใจ ปรีชาเชื่อว่าตัวเองเป็นปูดำตัวใหญ่ สามารถยกก้ามใหญ่สีแดงม่วง เต็มด้วยพละกำลังขึ้นอวดโอ้ได้โดยเย่อหยิ่ง ชูธงกวาดตามองเก้าอี้ไม้โบราณที่พ่อเคยนั่ง ตั่งไม้เตี้ยดำเป็นมันเคยรับร่างแม่ตอนสิ้นบุญ โต๊ะอาหารชุดเล็ก เป็นที่แลกเปลี่ยนทุกข์สุขสามพ่อแม่ลูก แม้จะเป็นนายเหมืองงานยุ่ง พ่อแทบไม่เคยพลาดอาหารมื้อเย็นกับครอบครัวแม้แต่วันเดียว เขาทำใจไม่ได้ เอางี้แล้วกันเพื่อนเศรษฐีใหม่ผู้เชื่อในอำนาจแห่งเงินตราประกาศ หนี้สินทั้งหมดบวกกับเงินสดอีกสองล้าน ฟังดูดีขึ้นไหมแก้วในมือสั่นระริกน้ำแข็งกระทบกันเกิดเสียงรื่นรมในบรรยากาศอึดอัดอันที่จริงหากปรีชารอซื้อบ้านช่วงขายทอดตลาดก็จะได้ราคาต่ำกว่าแต่เขาเสียดายเกียรติภูมิของบ้าน ที่จะหายไปในการประมูล เพราะนั่นเป็นสิ่งประสงค์สูงสุดที่ไม่มีในบ้านใหม่หลังอื่น หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์คนระนองก็ได้เห็นเศรษฐีใหม่ในบ้านเก่าผู้เล่นการพนันด้วยเงินทีละฟ่อน ผู้มีเมียมือเติบและเย่อหยิ่ง กับลูกสองคนที่เสพความฟุ้งเฟ้อเฉกเช่นสิ่งมีชีวิตเสพออกซิเจนส่วนทายาทคนสุดท้ายของตระกูลผู้ดีเก่าเมืองระนองหายไป ใครๆก็คิดว่าเขาคงหอบเงินสองล้านเข้ากรุงเทพ ถลุงมันหมดไปแล้วในตลาดหลักทรัพย์แหล่งการพนันของคนรวย แต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากพันธะถูกปลดเปลื้องชูธงแอบไปบวชที่วัดเล็กๆในอำเภอละอุ่นเพื่อเป็นการขออโหสิบุพการี พระชูธงออกธุดงค์ปักกลดที่เขาฝาชี ในช่วงนั้นเองธรรมะได้นำดวงตาแห่งปัญญากลับคืนมาให้ เขามีเวลาขบคิดตรึกตรองเส้นทางชีวิตของตน ความสงบแห่งขุนเขาทำให้ดื่มด่ำในธรรมชาติสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบเป็นไม่มี ชาวบ้านที่มานมัสการเล่าเรื่องที่ดินผืนงามบนเขาฝาชี ที่พวกแสวงโชคในเมืองแอบซื้อไว้เก็งกำไร เพราะละเมอไปว่ามีถ้ำทอง แต่เมื่อพิสูจน์ในภายหลังว่า ทองที่พบ เป็นทองคนโง่หรือแร่ไพไรต์ที่คล้ายคลึงกับทองแต่ไร้ประโยชน์ ราคาที่ดินก็ตกฮวบหลังศึกชูธงเดินทางไปดูที่ดินผืนที่ว่าเขารู้สึกพอใจเป็นอันมาก จากที่ดินมองลงมาเห็นแม่น้ำกระบุรีคดเคี้ยวเหมือนงูเกล็ดเงินระยับทอดตัวอยู่ระหว่างหุบเขาระเรื่อยมาบรรจบกับแม่น้ำละอุ่นเกิดเป็นลำน้ำใหญ่ ไกลออกไปคือเกาะแก่งกลางลำน้ำยามต้องแสงแดดโพล้เพล้ให้ทัศนียภาพที่เต็มด้วยสีสันหลายหลาก ทั้งเขียวแห่งขุนเขา เหลืองไม้ผลัดใบ ขาวสายน้ำ ฟ้าทะเล เทาก้อนเมฆและแดงหินผา ชูธงซื้อที่ดินในหุบเขาเป็นของตนและสร้างกระท่อมน้อย อยู่แต่พอประมาณต่อมาก็เห็นลู่ทางพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนฝรั่งต่างชาติที่แวะมาเยี่ยมเยียนล้วนชื่นชม บอกกันปากต่อปากจากกระท่อมน้อยกลายเป็นบังกะโรมุงจาก และรีสอร์ทอันร่มรื่นด้วยความวิริยะอุตสาหะของชายผู้มีดวงตาเห็นธรรม นักท่องเที่ยวทยอยเข้าพักไม่ขาดสายราวกับเรือผีหลอกที่ปลาใหญ่น้อยกระโดดเข้าใส่เองอย่างพร้อมใจ คนรวยวิสัยทัศน์ไกลในเมือง เริ่มทำตามหลังการประมงและเหมืองแร่ตกต่ำ การท่องเที่ยวได้เข้ามาแทนที่ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ผุดขึ้นมากมายรีสอร์ทรอบน้ำพุร้อนบนเกาะแก่งรอบอุทยานทางทะเลแหลมสน บางเบนฟาร์มหอยมุกเกาะพยาม เมื่อเงินร่อยหรอ ปรีชาคิดทำงานที่ดูภูมิฐานแบบคนรวย โบรกเกอร์จมูกไวแนะนำให้เขาลงทุนในตลาดหุ้น เพียงสองปีขาทั้งแปดของเขาก็พันเกี่ยวอยู่ในเส้นข่ายใยบาง เพียงเพราะหวังชิ้นปลาเน่าเล็กๆบนยอง ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถลำลึกเงินสดอันได้จากการขายที่ดิน รถยนต์ บ้านหลังเก่าที่ซื้อมาถูกนำไปค้ำประกันกับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์จนเกลี้ยง ปรีชาพาครอบครัวอพยพหนีอาย กลับหุบเขาฝาชีด้วยความเดือดดาล ที่นั่น เขาพบที่ดินเก่าของตนกลายเป็นรีสอร์ทมีราคา ด้วยความเพียรของชายที่ชื่อชูธง ชูธงพร้อมช่วยเหลือ รับปรีชากับเมียและลูกเป็นคนงานรีสอร์ท แต่ชายผู้เย่อหยิ่งปฏิเสธ หาที่ดินผืนน้อยทำประมงนุ้ยเลี้ยงครอบครัวเช่นที่เคยเป็นมา ยิ่งสูงยิ่งหนาว และเมื่อเคยเสพสุขบนที่สูง ครั้นตกลงมาย่อมปวดร้าวรุนแรงเกินจะรับ ปรีชาผู้ทะเยอทะยาน กลายเป็นขี้เมาตรอมใจ เอะอะอารวาสจนคนขยาด และในคืนหนึ่งของเดือนสิงหาคมที่มรสุมกระหน่ำ คืนที่ปรีชาพบทางผ่อนทุกข์ด้วยยาบ้า เหตุร้ายก็พลันบังเกิด บางคนว่าแม่โดนทุบด้วยขวาน ลูกถูกวางยา ลำเลียงขึ้นเรือทีละร่าง ผู้เป็นพ่อหัวเราะแข่งพายุ แล่นเรือหายไปในทะเลคลั่ง เรือน้อย จมสู่ก้นทะเลชีวิต